อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อุสมัน เดมเบเล่ตัวรุกเนื้อหอมของบาร์เซโลนายังไม่ตอบรับข้อเสนอก้อนโตจากปารีสแซงต์แชร์แมงหากเขาตกลงย้ายไปร่วมงานแบบฟรีเอเย่นต์สิ้นฤดูกาลนี้เนื่องจากรอสัญญาใหม่จากต้นสังกัดเดิมเปรียบเทียบซะก่อน รายงานจากดีโรสปอร์ตบอกว่าเคสของแข้งเฟรนช์แมนที่จะหมดสัญญาในถิ่นคัมป์นูตอนเดือนมิถุนายนนี้โดยมีสิทธิ์ตกลงล่วงหน้าย้ายออกแบบไร้ค่าตัวหากเป็นจากต่างลีก ซึ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา PSG ได้ลองยื่นข้อเสนอให้กับดาวเตะวัย 24 ปีพิจารณาค่าเหนื่อย 3.54 แสนยูโรต่อสัปดาห์หรือปีละ 17 ล้านยูโรรวมโบนัสเซ็นสัญญา โดยอุสมานมีเวลา 20 วันเพื่อตอบรับหรือปฏิเสธทางแชมป์ลีกฝรั่งเศสจะได้นำมาปรับปรุงใหม่หากไร้การตอบสนองภายในอีก 20 วันก็จะไม่มีการต่อแยอีก ทั้งนี้เดมเบเล่มีเป้าหมายแรกคือยังอยากเล่นที่บาร์เซโลนาต่อไปแม้จะทราบว่าจะได้รับค่าจ้างน้อยกว่าที่ PSG เสนอให้ แต่เพราะเหตุผลด้านฟุตบอลและการได้ร่วมงานกับชาบี้ เอร์นันเดสปลุกไฟให้กับเขาอีกครั้ง นอกจากมหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ยังมีเชลซีของโทมัส ทูเคิลที่จ้องเดมเบเล่ตาเป็นมันเช่นกัน RMC สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยังเดินหน้าเจรจาอุสมัน เดมเบเล่ที่กำลังจะหมดสัญญาช่วงจบฤดูกาล ก่อนหน้านี้สื่อสเปนระบุว่า PSG เสนอค่าเหนื่อยประมาณ 17 ล้านยูโรต่อปีให้กับนารุกรายนี้พิจารณาโดยหวังว่านักเตะจะตอบกลับในเร็วนี้เพื่อให้ทราบถึงความคืบหน้า ล่าสุด RMC สื่อได้น้ำหอมเป็นอีกรายที่เผยถึงสถานการณ์ล่าสุดของปารีสและเดมเบเล่บอกว่าทางสโมสรดังจากลีกเอิงยังคงทำงานหนักในการดึงแข้งทีมชาติฝรั่งเศสไปครอง โดย PSG ได้เจรจากับตัวแทนของเดมเบเล่มาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาหรือในช่วงที่นักเตะไม่สามารถตกลงสัญญาใหม่กับบาร์เซโลนาได้ลงตัว อย่างไรก็ตามนอกจากนั้นเดมเบเล่ก็ได้คืนทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนาอีกครั้งพร้อมทำผลงานได้ดีจนมีรายงานว่าบาร์ซ่ากลับลำเปลี่ยนใจเจรจาอีกครั้งโดยหวังจะหาข้อตกลงร่วมกันในรอบนี้ สำหรับ PSG ได้ยื่นข้อเสนอไปให้เดมเบเล่พิจารณาล่วงหน้าแล้วแต่ดูเหมือนว่าทางแข้งวัย 24 ต้องการดูสถานการณ์ต่างๆอย่างรอบคอบโดยเฉพาะในถิ่นบาร์เดอแพลงที่มีข่าวลือทั้งในส่วนนักเตะกุนซือและบอร์ดบริหาร วาลฟาสกองหลังแรงสนใจไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามรายงานของสื่อฝรั่งเศส ปราการหลังวัย 24 มีแนวโน้มย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานสโมสรแรงออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าคงเป็นเรื่องยากในการรั้งตัวแนวรับเบลเยียม อีกทั้งอิกนาซิโอ เชนูอาดีนักข่าวแดนน้ำหอมเผยว่าช่วงที่ผ่านมา ลาซิโอ เวโรนาและกายารีต่างแสดงความสนใจแนวรับรายนี้ คาดว่าจะมีค่าตัวประมาณ 10 ล้านยูโรเท่านั้น อย่างไรก็ตามนักข่าวรายดังกล่าวระบุว่าฟาสแสดงความสนใจย้ายไปเล่นในลีกสูงสุดอังกฤษ และน่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าการย้ายไปกัลโช่เซเรียอา แข้งวัย 24 มีสัญญากับแรงไปจนถึงปี 2024 โดยฤดูกาลนี้ลงสนามไป 33 นัด ทำไป 4 ประตู ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกมาร์เซย์เดินหน้าเข้าหาโมฮัมเหม็ดอาลีโชกองหน้าของอองเช่โดยหวังมาร่วมทัพในฤดูกาลต่อไป ตามรายงานจากเลอเทนสปอร์ตบอกว่าแม้ผลงานของนารุวัย 18 ปีจะตกต่ำลงไปมากในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ยังคงได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรทั้งในและนอกฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามตอนนี้เป็นทาง OM ที่แสดงความจริงจัง และได้ดำเนินการเจรจากับอองเช่ไปบางส่วนแล้ว ซึ่งการหารือดังกล่าวผ่านไปได้ด้วยดี โดยสื่อฝรั่งเศสเผยว่า ทั้งสองสโมสรใกล้จะได้ข้อตกลงในส่วนค่าตัวนักเตะ ซึ่งเชื่อว่าจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านยูโร และหลังจากนั้นสโมสรดังจากแดนใต้จะดำเนินการเจรจาในส่วนตัวของนักเตะต่อไป โชมีสัญญากับอองเช่ไปจนถึงปี 2023 ซีซั่นนี้ลงสนามไป 29 นัดซัดไป 3 ประตู โมนาโกกำลังจะต่อสัญญาอาชีพกับมามาดู กูลิบาลีกองกลางดาวรุ่งจากรายงานของฟุตแมร์คาโต้ ดาวเตะวัย 18 จะหมดสัญญากับโมนาโกหลังจบฤดูกาลนี้ มีรายงานว่าบาร์เซโลนา เลเวอร์คูเซน แอตเลติโกมาดริด เอซีมิลาน และแมนซิตี้ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม ฟุตแมร์คาโต้ระบุว่าโมนาโกที่นำโดยพอลมิเชล ผู้อำนวยการกีฬาได้เจรจากับนักเตะและสามารถมัดใจจนสำเร็จหลังสโมสรพร้อมมอบสัญญาอาชีพและดันขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า